สามพุทธะนาโมตัสสะพระคะวะตอารหะตสัมาสัมพุทธสะสุนาตุมีพันตีสังคูอจูปูสัวปันนะราะสะยวทิทีสังคสะปะตะกันดังสังคูอุปูสถังกะไดยะปาติโมขังอุทธิสัยยะ กิงสังพัสปุภากิจังปาริสุทิอาจะสัมมันโตอาโรเจธาปฏิมุขังอุทิศามิตัสภิวัสันตาสาธุกังสุโนมามานาสิกาโรุมาจัสสิยะอาปฏิสุอาวิกาดายะอสันติยะอาปติยะตุนิภาวิตาภาตุนีพเวนะโกปะนายะสัมมันติปาริสุทธาติวิธิสามิยาถาโกปะนาปจิกาปุถะสาวยากาดานัางหัวตีอวะมีวังเอวะรูปายะปะริสาเยาวะตาติยังอาลุสาวิตังหัติโยปะนาภิกุยาวะตาติยังอาลุสาวิยามาริสาดามานุสติอาปตินาวิกาดายะ สามปัชชะนัมุสาวาถสังหูติสัวปัชชะนัมุสาวาทุขู่ปานยะสัมมันตุอันตารายิโกุธมวุตุภะคะวตาตาสมาสารมานนนาภิกุนาอปานเนนาวิสุทธเบเคนาสันติอาปฏิอวิกาตาภาอวิกาตาหิสภาสูหูตินิทานังนิธิตังตติมีจตาดูปาน